บ่รู้สาเหตุคือกันนะครับ อยู่ซื่อไลฟ์ก็หลุดนะ ลงใหม่เนาะนะครับ อยู่ซื่อไลฟ์ อยู่ซื่อไลฟ์หมอรวยหลุดเด้อนะครับ ไลฟ์สดหลุดครับ เข้ามาใหม่เด้อพี่น้องนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ ไลฟ์หลุดเองเด้อนะครับ ก็เลยต้องมาไลฟ์ใหม่นะครับ บ่อยู่ยากะบ่หลุด ไลฟ์หลุดครับเมื่อกี้นะครับ ไลฟ์หลุดเองนะครับ ไลฟ์มันหลุดนะครับ เลยต้องมาไลฟ์ใหม่เนาะ เอาตามกันไว้ครับ ลุ้นไปนำกัน พอดีไลฟ์หมอรวยหลุด
Yes กูได้แล้ว
หน่วยบานหมายเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่ 4
มีลุย 37 38 ปังๆ หมอรวยก็ซื้อกันครับ 37 38 นะครับ เพราะว่าภูมิเจ้าที่เพิ่นเป็นผู้บอกเนาะ
ได้ออกมาประจำที่
ก็เลยมักตรงภูมิมันบอกนี่แหละนะครับ ว่ามันบ่แม่น มันสิเป็น 37 38 นะครับ หมอรวยก็เลยมักเนาะ ก็เลยซื้อตัวนี้อยู่ ซื้อตัวละ 20 มั้งนะครับ จำผิด อาจจะตัวละ 20 อยู่สำหรับเด็กแม่ลุยเนาะ 24 นะครับ 24 ก็ซื้อกันนะครับ ปังๆ ยกช่องครับมื้อนี้ครับ เอามาด่วนๆ เด้อพี่น้องนะครับ ใกล้แล้ว เอามาลุ้นนำกันครับ รวยรวยรวย วันนี้รวยรวยนะ
ขอขอบใจนะคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบาน และนำไป
ขอให้รวย ขอ
อยู่ที่ตำแหน่งหลักแสน
ร้องเพลงบ่ได้พี่น้อง ลืม <laughs> เดี๋ยวผิดกฎเขาเจ้า โอ้ย
ต่อไปขอให้พนักงานออก
โอ้ย เลขรางวัล เปิดหัวให้หนาวครับ
อุปกรณ์เลขเสี่ยงประจำหลัก
เปิดมาหนาวเลย อ้าว เหลือเพียงสองลูกนะครับ เหลือสองลูก อ้าว คือดูดีแต่หวยหมอรวยก็ได้
หน่วยบานหมายเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่ 5 ได้แก่หมายเลข 3 ขอเชิญหมายเลข 3 ได้ออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่ 5 การจัดตั้งออกเลขรางวัลหวยพัฒนา มีจุดประสงค์ให้ประชาชนได้ผ่อนคลายอารมณ์ และการเสี่ยงโชคชิงรางวัลด้วยความสมัครใจเท่านั้น ขอขอบใจนะคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบาน และนำไปวางไว้อยู่บ่อนรองรับ อยู่ที่ตำแหน่งหลักพัน
เอาหลักพันละครับ
และต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการเสี่ยงหน่วยบานหมายเลขประจำหลักเป็นครั้งที่ 6 ซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย
ครั้งที่ 6 ครั้งสุดท้ายนะครับ มาตัวใดเนาะวันนี้เนาะ
คณะกรรมการ และหน่วยบานหมายเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่ 6
ครั้งที่ 6 แล้วครับ
ได้แก่หมายเลข 5 ขอเชิญพนักงาน
ศาลาผู้งาม
ที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลข 5 พร้อมทั้งคณะกรรมการ
ศาลาผู้งามงามครับ
ที่อยู่อุปกรณ์วงกลม
ผู้จับผู้สุดท้ายงามเนาะ
ในโอกาสต่อไป ขอเรียนเชิญคณะกรรมการได้ยอ
แหม บ่
เพื่อเฮ็ดให้หน่วยบาน
ยังไปแอบเบิ่งสาวอยู่มาเลย
ทางด้านนอก ขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนะคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบาน และนำไปวางไว้
ขอสามตัวแตกครับ สามตัวแตก
อยู่ที่ตำแหน่งหลัก 10
ขณะนี้หน่วยบานทั้งหน่วยบานก็ได้ถูกนำไปวางไว้อยู่บ่อนรองรับ
ครบแล้วครับ ครบเรียบร้อย
ตามตำแหน่งที่จกเสี่ยงได้เป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบาน และทำการไขหน่วยบานเพื่อเสนอผลของการออกเลขรางวัลอย่างเป็นทางการ
อ่ะ เลขจะออกแล้วครับ ลุ้นไปนำกัน ขอให้โดนนะครับ งวดนี้ขอให้เฮารวย รวยยกช่องนะครับ
ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้บันดาท่านได้รับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ 136 ออกวันที่ 21 เดือนพฤศจิกายน ปี 2025
ลุ้นๆ ครับ ลุ้น
รางวัลเลขหกโต
ๆ ได้แก่
ได้แก่ หมายเลข 746238
ออกแม่หลุยอีหลีครับ
46
ว่าแล้วครับ ต้องของแม่หลุย โอ้ย
เลขห้า
หมอรวยหนัก 37
46
38 เหรียญหน่อยพี่น้อง สองมาอีหลีครับ
238 เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข
แม่หลุยมาอีหลีครับ แม่หลุย
6238 เลขสาม
นะครับ เลขแม่หลุยเด้อนะครับ
238
อ้าว แม่หลุยมาอีหลีครับ
เลข
ผมมาแล้ว ภูมิเจ้าที่แม่หลุย
38
ให้เพิ่นมาบอกหน่อย มันมักจะแม่นครับ
เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลข 8 หมายเลข 8
746238 ครับ สองมาหลายท่านหลายอาจารย์นะครับงวดนี้
ออกเลขรางวัลหวยเลขหกตัวก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย
นะครับ งวดนี้
ต่อไปแม่นจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลสลากพัฒนา 5/45 ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่
อ่ะ เบิ่งกันครับ ผู้ใดเข้าเนี่ย โอ้ย ผู้ใดเข้าแน่เนาะ พี่น้องเอฟซี
ขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากคณะเลขา
238 ว้า เลขงามเด้อ
ได้ให้เกียรติออกมาประจำหน้าที่เพื่อทำการออกเลขรางวัล
238 โอ้ย หมอรวยก็เป็น 6238 อุดรหนาวเช่นกันครับ ขออนุญาตชมกันนะครับ ว่าผู้ใดเข้าแน่เนาะ เนี่ย นี่แน่ละ มีแม่หลุยแล้วครับผม เห็นแขนอาจารย์สมหมายนะครับ โอ้ย 24 25 เลยออก 26 ครับ อาจารย์จับบ่ถืก แต่ว่าเขาเลขรูด 2 นะครับ ของอาจารย์สมหมาย อ่ะ นะครับ ชมอาจารย์สมหมายก่อนนะครับ 38 เต็มๆ ครับ แม่หลุยนะครับ ของอาจารย์สมหมายเข้า 2 เนาะ เสียดายเพิ่นจับคู่บ่ถืกครับงวดนี้นะครับ ของอาจารย์อีทก็ถือว่าจะเข้าเนาะ นะครับ พระธุดงค์บ่เข้าเนาะนะครับ แม่เก๋รู้สึกว่าจะไม่เข้านะครับ แม่ไพ่บ่เข้านะครับ พ่อสาย พ่อสายไม่เข้านะครับ เข้าแม่หลุยเต็มๆ พี่น้องนะครับ เข้าแม่หลุยนะ เข้าของแม่หลุยนะครับ อ่ะ นี่ครับ หมอรวยย้ำเนาะว่า 38 37 เด้อนะครับเนี่ย เพราะว่าภูมิเจ้าที่ผู้เก่าบอกนะครับ 83 37 เลยนะครับ หมอรวยบอกเนาะ ไม่ถูกจ้านะครับ ของแม่หลุยเข้าเต็มๆ ครับ แม่หลุยเข้าเต็มๆ เลขเจ้าที่ หมอรวยก็บอกอยู่ว่าได้ที่เจ้าที่เด้อนะครับ หมอรวยซื้อ 38 นะครับ ออกอยู่นะครับ แต่บ่ซื้อหลายเท่า 37 37 ซื้อหลายกว่า แต่ก็พอได้ของแม่หลุยอยู่นะครับ หมอรวยก็ได้นะครับ เพื่อเขาอยู่เนาะ เดี๋ยวพอรวยขออนุญาตเบิ่งกันนะ โอ้ย พอลี่ พอลี่มี 6 เนาะ พอลี่หลุดตัวนี้ ของพอลี่ก็หลุดนะครับ อด อด <laughs> วางกันครับ ว่าของแม่หลุยป่ะ โอ้ย แม่หลุยคือบอกครับเยอะ อ้าว ออกวันเกิดลูกชายนี่ครับ ของแม่ ของน้องหมูออกอีหลีครับ 38 2538 ครับ ลูกชายพอลี่ออกอีหลีครับ ฝันงูหลายๆ ออกอีหลี ออก 38 ของลูกชายเพิ่น ลูกชายพอลี่ออก พ.ศ. เกิดครับ 2538 นะครับ บ่ได้ตัดให้ แต่ก็ถือว่าเข้าเนาะนะครับ ฝันแม่นนะครับ 29 กับ 26 เว้ย บ่ได้กลับไปเพิ่นนะครับ 29 ปีบ่ได้กลับหัวให้นะครับ 238 ครับ ลูกชายพอลี่นะครับ อ้าว หามาพาพี่น้อง หาออกเป็นเลยก็ โอ้ย หัวคิดขี้ไล่เรียกหาก็ย้อนบอกหา ไม่ได้เอาสองออก อ้าว ลูกชายพอลี่แม่นอีกแล้วครับ ลูกชายพอลี่นะครับ 38 โอ้ย บ่รู้เอซี่ ซื้อนำมาเนาะ เนาะ ลูกชายพอลี่ 38 เนี่ย 29 เป็น 26 ถืกสี่โตเลยนะครับเนาะ ให้ซื้อกันนะครับ ของพอลี่บ่เข้านะครับ เลขพอลี่บ่เข้า มี 6 ก็ซื้อนะครับ บ่เข้า อาจารย์อีทเข้าเต็มๆ ครับวันนี้ อ้าว อาจารย์อีทนะครับ 62 26 เนาะ นะครับ อาจารย์อีทนะครับ มาเต็มครับ อาจารย์อีทงวดนี้ เลขสวยมาเต็มครับ อาจารย์อีทนะครับ ว่าเอ้ย เขาวิ่งนะครับ เขาวิ่งพร้อมทั้งเลขจับคู่นะครับ อาจารย์อีทนะครับ เต็มๆ ครับผม นะครับ เลขลูกชายพอลี่มาอีกแล้วครับ 29 ออก 26 นะครับ 38 ก็ออกนะครับ ลูกชายพอลี่นะครับ ส่วนอาจารย์อีทนะครับ จับคู่เข้าพร้อมเลขวิ่งนะครับ สำหรับอาจารย์อีทมาเนี่ย อาจารย์อีทนะครับ อ่ะ ส่งต่อครับ อาจารย์ฉุยฉายไม่เข้านะครับงวดนี้เนาะ น้าคำพาไม่เข้านะครับ อาจารย์ฟ้าประทาน ฟ้าประทานฮานอย เมืองไทยแม่ดวงครับ ตามต่อครับ เมืองไทยแม่ดวงเนาะ แม่ไพ <laughs> แม่ไทยบอกย้อนหลังตัวนี้ โอ้ย ของแม่ไพมันย้อนหลังมา เสียดายนะครับ ของแม่ไพย้อนหลังนะครับ 883 เน้น 83 มาออกย้อนหลัง มันนี่บ่เข้านะครับ แม่ไพ ออกย้อนหลังครับ แม่เก๋บ่เข้าเนาะ แม่เก๋ อ่ะ ถือว่าก็เข้าเต็มๆ คือแม่หลุยเฮาเนาะ แม่หลุยเข้าข้อมูล เข้าเต็มๆ เลยนะครับ สำหรับแม่หลุยนะครับ เอา เอฟซีผู้ใดชมมาก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อหมอรวยมาได้เด้อนะครับ ผู้อยากสนับสนุนแม่หลุยเฮานะครับ แม่หลุย อาจารย์อีทเนาะ คอนเต็มอาจารย์สมัย เขาเลขวิ่งนะครับ สำหรับแม่หลุย 83 38 นะครับ เลขภูมิเจ้าที่ผู้เก่าบอกชัดเจนเนาะว่าผู้เก่าบอกเนาะ หมอรวยก็คิดว่าเด้ เพิ่นเถียงกัน แต่ก็มักเป็นผู้ที่มาเถียงที่มักออกเนาะ ของเลขแม่หลุยเนี่ย เพราะว่าอันยายแหลมกับสามีนี่เถียงกัน ว่าเลขออกเจ้านี่เนาะ ผัวเพิ่นเลย ภูมิเจ้าที่เลยบอกบ่แม่น เลขจะออก 83 กับ 37 นะครับ ก็เลยออกของแม่หลุยเต็มๆ เด้อนะครับ งวดนี้เนาะ นะครับ เต็มๆ เลยนะครับ สำหรับแม่หลุยนะครับ แม่ไพหลุยนะครับงวดนี้ แม่ไพหลุด อาจารย์สมหมายให้ 25 โอ้ย มา 2 มันดีนะครับ อาจารย์มาถือคน 26 เนาะ เอา เขาแม่หลุยเต็มๆ ครับผม เอฟซี เพื่อโชคดีนะครับ อยากให้กำลังใจแม่หลุยเนาะนะครับ ก็ติดต่อหมอรวยมาเด้อนะครับ อาจารย์อีทนะครับ หรือจะเป็นอาจารย์ท่านใดก็ได้นะครับ ที่พี่น้องอยากช่วยเหลือเนาะ ก็ติดต่อหมอรวยมาเด้อนะครับ เบอร์โทรก็ 0616737278 นะครับ ติดต่อหมอรวยมาได้เด้อนะครับ พี่น้องเอฟซีบางคนก็ว่าเลขมันบ่ค่อยออก 38 นะครับ แต่ว่าหมอรวยก็ซื้อไว้คือเก่านะครับ ตามนี้นะครับ ติดต่อหมอรวยมาได้เด้อนะครับ ตามนี้ครับผม ก็ได้มีโชคนำแม่หลุยเนาะ หรืออาจารย์ท่านใดก็ได้อยากสนับสนุนก็ติดต่อหมอรวยมาเด้อครับ ตามนี้ครับผม โชคๆ มันๆ กันนะครับ เอา ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ ที่ติดตามรับชมเนาะ ก็คงสิบ่ได้นำโดนเนาะ เพราะรวยจะไปเฝ้าเขาอยู่นานะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมแนวทางของหมอรวยนะครับ ของแม่หลุยหรือของอาจารย์ท่านอื่น ขอบคุณหลายๆ นะครับ ให้เฮงให้ปัง ลูกชายพอลี่กับเขา 38 โอ้ย ฝันดียังไปออกตอนเพิ่นเบิดเนาะ ทั้งบนทั้งล่าง โอ้ย เอาแต่ 16 <laughs> ออกของแม่หลุยหมอรวย เอ้ย เสียดายบ่ซื้อนะครับ น่าซื้อนะครับ เป็นภูมิเจ้าที่บอกนะครับ หมอรวยก็ย้ำอยู่ว่าเป็นภูมิเจ้าที่ผู้เก่า น่าซื้อมากเลยนะครับ ภูมิเจ้าที่ผู้ที่เคยบอกนะ ผู้ที่เคยบอกแม่หลุยประจำนะครับ เพราะว่าเพิ่นฮ้องบอกนะครับว่า 38 37 เด้อนะ มันบ่แม่น มันอยู่เป็น 38 37 เพิ่นว่าอยู่นะครับ ก็เขาแม่หลุยอีหลีเนาะนะครับ เอา ขอบคุณหลายๆ เอฟซีครับ ผู้ใดมีโชคมีชัยนะครับ ติดต่อหมอรวยมาได้ ฝากให้กำลังใจแม่หลุยนะครับ หรืออาจารย์ท่านอื่นก็ได้นะครับ ออก 62 ซื้อ 52 ออก 62 ครับผมนะครับ เสียดายนะครับ สองขาเนาะ มันเป็น 16 เนาะ ไม่เก๋นะครับ แต่ว่าเป็นขาเนาะ ขากับสองขา มันก็ตีไปสั่งกระไดดอก แต่ว่าเป็น เขาก็บ่ได้ตีใส่เนาะ หนอนตัวใหญ่บ่ได้เป็นสองนะครับ เอา แก้มือกันใหม่พี่น้อง ว่าเป็นหยังครับ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ติดตามรับชมเด้อนะครับ แก้มือกันใหม่ ผู้ใดมีโชคนำอาจารย์ท่านใดก็ติดต่อหมอรวยมาเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ